ก็สวัสดีครับอยู่กับช่อง By ครูโดมวันนี้เราก็จะเดินทางครับหลังจากที่ห่างหายไปนาน ก็อยู่กับน้องแมลงทับคู่ใจนะครับผมกำลังเดินทางมุ่งหน้า สู่ถนนเส้นหลักอำนาจเจริญ ก็วันนี้มาถ่ายบรรยากาศครับ ช่วงเย็นๆวันนี้นะครับผม ก็ถนนรู้สึกว่าจะโล่งนะครับ ขับสบายเลย วันนี้ก็เดินทางมากับแม่นะครับจะไปที่บ้านกระจายสีฐาน โอ้ที่ปัดน้ำฝนอีกแล้วนะครับ ก็ช่วงนี้เข้าสู่ช่วงหน้าฝนก็ที่ปัดน้ำฝนก็เยอะเป็นธรรมดานะครับผม ก็เดินทางแบบชิวๆมองขวาไม่มีรถก็ขอ แทรกมาเลนขวานะครับ ก็ถือว่าใช้ความเร็วที่ พอเหมาะครับแล้วก็วิ่งเลนขวาถ้าไม่มีรถนะครับ ก็ช่วงเย็นๆรถก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เลยนะครับก็ถือว่าโอเคเลยทีเดียว ก็ธรรมชาติสองข้างทางครับไล่มัน ไม่ใช่ที่อื่นที่ไหนไกลนะครับบ้านเรานี่เองนะครับ ถนนถือว่าเส้นนี้ก็ถือว่าเป็นถนนเส้นที่สวยงามเลยนะครับ ธรรมชาติสองข้างทางเหมาะสำหรับการเดินทางการออกทริป การขี่รถเล่นนะครับผม ก็ถึงบ้านหนองคูแล้วครับ โอ้ข้างหน้าของเราเหมือนจะเจอ ไบเกอร์นะครับผม ไปทักทายพี่เขาสักหน่อยสิ ไบเกอร์ไบเกอร์เห็นข้างหลังครับ เหมือนไฟท้าย อาร์ สิบห้า เลยนะครับ แต่ทำไมท่านั่งพี่เขา มันใช่หรือเปล่าหรือ Exciter นะ หรือ อาร์ สิบห้า ก็ไปดูใกล้ๆหน่อยสิแต่ทางโค้งนะครับ ก็แซงไม่ได้ครับก็ชะลอความเร็วนะครับ ก็ เห็นช่องตอนไหนครับพี่ขอทักทายหน่อยครับผม รถพี่รุ่นอะไร ก็ได้จังหวะนะครับ ก็แซงพอดีนะครับ ก็ขอทักทายนะครับ โอ้ทรงทัวริง อาร์ สิบห้า ทัวริงทักทายครับผม นึกว่ารุ่นอะไรนะครับ พี่แกเป็นสายเดินทางนะครับ โอ้ติดสปอตไลท์ซะด้วยดูจากกระจกซ้ายนะครับ สงสัยชอบออกทริปนะครับ มีกระเป๋านะครับ แล้วก็มีชิลของ ทัวริงนะครับผม ก็เหมาะสำหรับการเดินทางนะครับ ก็สำหรับ อาร์ สิบห้า ก็ตอบโจทย์นะครับ เดินทาง ไปใกล้ไปไกลนะครับ ถึงแน่นอนครับผม ถ้าเราใช้ความเร็วที่คงที่นะครับ ไม่เกินหนึ่งร้อยครับ หนึ่งร้อย ร้อยสิบ ร้อยยี่ก็ ไปได้สบายเลยนะครับผม แต่เราก็ต้องใช้การพักรถบ่อยๆครับ เพื่อไม่ให้รถเราร้อนจนเกินไป ไม่ให้อุณหภูมิของรถเราร้อนนะครับ ก็ วิ่งเลนขวานะครับ รถพ่วงก็ขอแซงครับ ขอแซง ก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปนะครับ ช่วงนี้ภารกิจเยอะนะครับผม ก็มาให้ชมบรรยากาศสองข้างทางทักทาย วิถีไบเกอร์นะครับ ก็ถือว่าถนนโล่งเลยครับวันนี้ ก็ตรงไปจะไปอำนาจเจริญนะครับ ไม่ไกล ก็เลนขวาว่างนะครับ ขอชิดขวานะครับ เราจะยูเทิร์น ก็ถึงแล้วนะครับ บ้านกระจาย ก็ชะลอความเร็วนะครับ ใช้ engine brake นะครับ ดินดินดินนะครับผม เพื่อชะลอความเร็วนะครับ ไปเลย เป็นไงครับ โอ้ทรงทัวริงก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณที่รับชมนะครับ คนติดตามตอนนี้ก็สามร้อยแล้วนะครับ ก็ฝากติดตาม อี พี หน้าด้วยครับ